สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ ก็จะมาพาชมวิธีการตัดแต่งกิ่งไม้นะคะ หรือว่ากิ่งไม้ทุกชนิดทั่วไปนะคะ แต่มื้อนี้เรามาสาธิตกับต้นไทรเกาหลีของบ้านเรานะคะ แล้วก็จะใช้กรรไกรนะคะ อันดับแรกนะคะ มาสาธิตให้ชมนะคะ สำหรับมองนี่นะเห็นใกล้ๆเลยนะคะเนี่ยคือกรรไกรนะคะ เราก็ใช้กรรไกรที่มันคมสักหน่อยนะคะ รูปลักษณ์แบบนี้หรือทุกอย่างเลยนะคะ สามารถนำมาตัดได้ พี่น้องถนัดแบบไหนก็ตัดไปเลยนะคะ แต่ว่าเวลาตัดนะเราก็จะกะเราก็จะเล็งประมาณนี้นะคะ ตัวไหนที่ยอดมันออกมานะคะ ก็จะตัดแบบนี้นะคะ แล้วสำหรับการตัดนะคะ เราก็จะใช้สายตาอันแน่วแน่ของเรานะคะ <laughs> เล็งไปเลยนะคะว่าเออยอดอันนี้มันออกแล้วนะคะ ตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงแบบนี้นะคะ แล้วพอการตัดนะคะในช่วงหน้าฝนน่ะ เราก็จะมองง่ายนะคะ เพราะว่ามันออกออกยอดนะคะ เห็นไหมยอดมันจะอ่อนๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะมองเล็งค่ะ ใช้สายตาของเราน่ะ เล็งไปเลยนะคะ แล้วก็ตัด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 ไปเลยจ้า แล้วก็ใช้สายตาของเรานะคะเล็ง ตอนนี้นะคะเราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ เป็นเครื่องตัดกิ่งไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้อ่อนๆนะคะ ซึ่งเราก็ได้เคยทำการถ่ายวิดีโอสาธิตการใช้งานให้กับพี่น้องได้ดูแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะทุ่นแรงได้เยอะสำหรับกรณีที่ใบไม้มันเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ มาตัดแต่งกิ่งแบบนี้เลยนะคะ